A A for apple apple ant d m มด avocado avocado b b for banana กล้วย bird น no. ก broccoli broccoli c c for corn ข้าวโพด cat แม่ แครอ,อรรทแครอท D D for durian ท u r i a n dog สุนัข dragon fruit แก้วมังกร E E for eggplant มะเขือม่วง elephant ช้าง F F for fish ลูกฟีก ฟรามินโกนกฟรามิงโกจีจี for เกล็องุ่นกวาฟฝรั่ง H H for h อ r s สมา I I for อ c สครีมอิสครีม J J for จุจุพุชซา เคเค for kiwi kiwi แอลแอล for ลอนแกนลำไยเลมอนเลมอนเอ็มเอ็ม for เมลอนเมลอนมะม่วงเมีย cat เมีย cat เอ็นเอ็น ฟอสถั่วโอโอฟอสออเรนจ์ส้มออคตูสปลาหมึกผีผีฟอสแพนด้ามีแพนด้าพ่อแม่หรอส้มโอคิวคิ้วฟอสคอสแรกคอสอ๋อ R for rose apple ชมพู red หนู S S for strawberry strawberry s a p o d i ี l a ละมุด T T for tiger เสือ Tulip ดอกทิวลิป U U for umbrella ร่มวีฝี่ฝอแหวนรถตู้ W W for wood ไม้ X X for X-ray X-ray c r o c Crock Y Y for yogurt yogurt Z แปดีบรามาลาย